สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคนนะคะ เจอกันกับสุรดาคนเก่านะคะ ช่อง Fin Fun Surada นะคะ กะขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามอยู่ตลอดนะคะ กะมื้อนี้นะคะ ตั้งใจอยากจะเฮ็ดคลิป ให้กำลังใจแรงงานที่มาเก็บผลไม้ทุกคนนะคะ หรือผู้ใดที่เข้ามาฟังแล้วก็คิดว่ามันเป็นกำลังใจละกันนะคะ <laughs> กะก่อนอื่นที่ จะให้กำลังใจแรงงานหรือทุกคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้นะคะ สุรดาขอพูดถึง เรื่องของตัวเองเล่าถึง ช่วงที่ตัวเอง เจอปัญหาหนักหนาสาหัสให้ฟังก่อนละกันนะคะ เพราะว่า แต่ละคนนี่บ่คือกันเนาะค่ะ บางคนเนี่ยต่อให้เขาบอกว่าให้กำลังใจอย่าท้ออย่าท้อสู้ๆมันก็บ่ได้ช่วยได้เลยค่ะ แต่วิธีของสุรดาขออนุญาตเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานด้วยค่ะเด้อว่าการที่สุรดาได้กำลังใจ เนี่ย สุรดามักฟังเรื่องราว ประวัติของคนใครก็ได้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยค่ะ สุรดาเป็นคนมักฟังมาแต่น้อยค่ะแม่มักเว้าให้ฟังเวลานอนอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะมันสะสมมาเรื่อยๆนะคะจนทุกมื้อนี้ก็มักอ่านหนังสือที่เป็นประวัติเรื่องราวของชีวิตจริงของคนคนหนึ่งที่เคยผ่านอีหยังมาหนักหนาสาหัสแล้วประสบความสำเร็จนะคะ หรือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขาทำอะไรมาบ้างเขาเจออะไรมาบ้างอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ รวมถึงหนังภาพยนตร์ก็ชอบดูภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงนะคะ ที่นี่เนี่ยย้อนกลับมาถึง การให้กำลังใจของสุรดานะคะจะบอกว่า สุรดาเนี่ย เราเนี่ยเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะคะ เราจะได้กำลังใจมาจากการที่ เราฟังปัญหาของคนอื่นนะคะต่อให้ ผู้ใดผู้หนึ่งจะให้กำลังใจบอกว่าสู้ๆนะมันบ่ได้ซอยได้ปานใดค่ะมันก็ดีใจนิดนึงตรงที่ว่า ใจชื้นขึ้นมาแน่มีคนยังฮักแล้วก็มีคนยังหวังดีแล้วก็มีคนยัง support ให้กำลังใจเฮาอยู่มันดีจ้ะมันดีนะคะแต่อีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดให้สุรดามีกำลังใจฮึกเหิมในช่วงเวลาที่มีปัญหาคือ ไปดูปัญหาของคนอื่นจ้ะ ฟังปัญหาของคนอื่นเบิ่งปัญหาของคนอื่น ดูปัญหาของคนอื่นแล้วมาเปรียบเทียบกับเจ้าของ เฮ้ยของเรามันแค่นิดเดียวเองปัญหาของเรามันแค่นิดเดียวเองอีหยังประมาณเนี่ยค่ะ ช่วงที่ สุรดามีปัญหาหนักหนาสาหัสที่สุดอยู่ในประเทศฟินแลนด์ก็คงจะเป็น ช่วงหนึ่งที่ สุรดาเคยมี หลายสิ่งหลายอย่างในระดับของเรานะคะ เราไม่ใช่นักธุรกิจมีเงินร้อยล้านพันล้านไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่าสุรดาเคยมีกระเป๋า แบรนด์ดังๆหลุยชาแนลเคยมีคนให้ตังค์เคยมีคน support ได้เงินเดือนเยอะๆ มีรถหรูๆนะคะ มีรถยี่ห้อหรูๆขับนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยสุรดาสูญเสียทุกอย่างนะคะสูญเสียทุกอย่าง รถ โดนยึด กระเป๋าต้องขายเพื่อเอาอยู่รอดเพื่อความอยู่รอดของเจ้าของ ทุกสิ่งทุกอย่างขายหมดค่ะขายหมดนะคะ เขาถึงบอกว่าเวลาที่เขามีน่ะเราจะต้อง plan ไว้เพื่อเวลาที่วันหนึ่งเราตกอ่ะตกบนฟูกเราจะได้ไม่เจ็บ ของสุรดาเนี่ยบ่แม่นว่าตกบนฟูกดอกค่ะเจ็บคือกันแต่ก็บ่เจ็บหลายเพราะว่าตกบนกระเป๋าหลุยกระเป๋าชาแนล เป็นยังต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าช่วงที่หนักหนาสาหัสของสุรดา ขาย สิ่งนั้น ขายสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ผู้หญิง รักและหวงและก็มาก ขอบอกก่อนว่าใช้เวลาทำใจในการตัดสินใจขายของเหล่านั้นออกไปน่ะ นานคือกันค่ะแต่ต้องตัดใจทำใจเพื่อที่จะขายกระเป๋าแบรนด์ต่างๆเพื่อที่จะให้เจ้าของ ยังชีพอยู่ต่อไปได้นะคะ เป็นยังต้องขาย เพราะว่าอย่างที่บอกสูญเสียเงินทองข้าวของทุกอย่างแล้วบ่พอนะคะ ไม่มีงานด้วย ต่อให้มีงานกะช่วงนั้นนะคะ ทำเล็บเป็นช่างทำเล็บ ต่อเล็บเพ้นเล็บอะไรก็ว่ากันไป บ่มีลูกค้าหรือไม่ก็ตอนนั้นก็ บ่มีลูกค้ารายได้ไม่เพียงพอนะคะมีรายได้เข้ามา ไปกับบิลหมดค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แย่ที่สุดนะคะประกอบกับสำคัญนะคะอันนี้คือสำคัญ สุรดาต้องจ่ายภาษีคืนเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 5,000 ยูโรในสถานการณ์ที่เราไม่มีอะไรเลยอะ เราเสียทุกอย่างนะ จากที่เคยขับรถหรูๆสวยๆใหม่ๆนะคะก็ไปนั่งรถเมล์ ซึ่ง แบบ สุดยอดค่ะตอนนั้นนะคะตอนนั้นเมื่อปี 2014 เคยไปสู่สังคมก็ไม่ไปค่ะไม่สามารถนะ บ่สามารถจะไปสู่สังคมปาร์ตี้กับบรรดาเมียฝรั่งได้นะคะเพราะว่า ต้องประหยัดตังค์ต้อง save ก็ตั้งแต่ตอนนั้นไปเลยตั้งแต่ปี 2014 13 14 ยาวมาจนถึงทุกมื้อนี้ค่ะสุรดาก็ ไม่ไปสู่สังคมใดๆเลยค่ะบ่มีญาติบ่มีเพื่อนบ่ไปงานปาร์ตี้ใดๆทั้งนั้น ยาวมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ นั่นแหละค่ะช่วงปีนั้นแหละเป็นช่วงที่แย่ลำบาก ไม่มีงานไม่มีเงินขายทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่มีเพื่อเอาตัวรอดนะคะแล้วก็ประกอบกับต้องจ่ายภาษีคืนเป็นเงินทั้งหมด 5,000 ยูโร 5,000 ยูโรนะคะ ก็ได้แฟนคนปัจจุบันเนี่ยค่ะซอยแก้ไข แล้วลดหย่อนอะไรอะไรที่สามารถ เขียนแก้ไขไปลดหย่อนได้ก็คือลดทำไปแล้วก็สรุปคือได้ลดหย่อนทั้งหมด จะต้องเสียภาษีจริงๆแค่ 2,500 ยูโรนะ 2,500 ยูโร ประกอบกับค่าครองชีพการใช้ชีวิตอยู่ตอนหนึ่งก็ถือว่ามากสุดๆในสถานการณ์ที่เราไม่มีงานทำนะคะหรือไม่มีรายได้เพียงพอนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะคือช่วงที่หนักหนาที่สุดแต่ สุรดาก็ผ่านมาได้จนทุกมื้อนี้ค่ะ มีบ้านเป็นของตัวเองมีรถ ใหม่เป็นของตัวเองนะคะซอยแม่ครอบครัวพี่สาว ทั้งบ้านทุกเดือนนะคะบ่ว่าจะลำบากแค่ไหนนะคะกะซอยมาตลอดนะคะ นั่นคือช่วงที่เราผ่านมาได้นะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปให้กำลังใจแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือบางทีถ้าแรงงานหรือใครก็ตามที่ฟังอยู่นะคะถ้าคุณคิดว่าประวัติเรื่องราวของสุรดาประสบการณ์ที่ผ่านมามันช่วยได้นะคะคือพอเราฟังของคนอื่นแล้วเฮ้ยเขาก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้เขามีทุกอย่าง คุณ หรือใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้คุณ เจออะไรที่มันหนักหนาสาหัสอยู่รวมถึงตรวจเจอเชื้อโควิดเอ่ยหรือมาเก็บผลไม้เราไม่ได้เอ่ยนู่นนั่นนี่ แล้ววันข้างหน้าคุณก็ต้องผ่านมันไปได้ค่ะหมายถึงว่ามื้อนี้อาจจะแย่ วันข้างหน้าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น อย่าไปเศร้า บอกก่อนนะคะช่วงที่สุรดาแย่ๆสุรดาบ่ไห้เลยค่ะ มันไห้บ่ออกประกอบกับแฟนเป็นคนคิดบวกนะคะแฟนเนี่ยเป็นคนคิดบวก จะมาแบบอ่อนแอออซอ ชีวิตฉันเศร้า เงินก็ไม่มีงานก็ไม่มีเพื่อนก็ไม่มี บ่ได้ค่ะ ถ้าคิดแบบนั้น แฮงไห้แฮงทุกข์ค่ะ แฮงไห้แฮงทุกข์แฮงเสียใจแฮงเศร้าเข้าไป อีหลี สุรดาบ่ไห้เลยค่ะตอนนั้นบ่ไห้บ่เสียใจมีความคิดอย่างเดียวว่า คิดบอกอันนี้เรื่องจริงเนี่ยค่ะอันนี้บอกกับตัวเองอยู่ตลอดว่า ชีวิตฉันต้องดีกว่านี้สิ สุรดาเธอจะอยู่แค่นี้ไม่ได้นะ ความคุณงามความดีที่เคยเฮ็ดมา ชีวิตฉัน จะตอบแทนชีวิตฉันแบบนี้เหรอไม่นะ ฉันต้องไปได้ให้ได้ฉันต้องได้ดีอ่ะฉันต้องได้ดีกว่านี้ ฉันต้องสวยฉันต้องรวยฉันต้องได้ดีกว่านี้ฉันต้องผ่านไปได้จะคิดแบบนี้อีหลีค่ะแล้วก็หาหนังสือมาอ่านหนังสือ การที่จะหยิบหนังสือมาอ่านเนี่ยมันยาก โดยเฉพาะทุกมื้อนี้มันโลกโซเชียลมันเยอะมาก น้อย ทุกมื้อนี้เจ้าของก็บ่อ่านนะคะแต่หมายถึงช่วงที่เราลำบากน่ะ เราไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น เราก็เลยอ่านหนังสือ อ่านแค่2-3บรรทัด ก็ทำให้สมองจิตใจสงบขึ้นมาได้ค่ะ อันนั้นคือช่วงที่เฮ็ดให้สุรดามีกำลังใจขึ้นมา อันนี้ก็เว้าให้ฟังกับบ่รู้ว่าทุกคนจะมันจะช่วยให้ทุกคนมีกำลังใจขึ้นไหมนะคะ ถามว่า แรงงานเนี่ยมาเก็บผลไม้ <laughs> มาเก็บผลไม้ <laughs> ก็ยืมเงินมาก็มีค่ะ ยืมเงินมาก็หลายนะคะ คนใหม่ก็เยอะ คนเก่าก็เยอะนะคะ ยืมมา เฮ้ย เก็บผลไม้บ่ได้สิได้เงินไปคืนใส่ลูกเมียก็รอความหวังอยู่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้นะคะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยัง วันนี้ปีนี้มันอาจจะแย่นะคะ อนาคตปีหน้ามันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะอย่างคิดหลายๆลูกเมียก็ยังรออยู่ที่บ้านนะคะเฮามีสองมือสองแขนสองขาเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นเฮาลองหลายๆหลายๆอย่างนะคะกะมันต้องมีความหวังค่ะ มันต้องมีอะไรที่ดีกว่านี้นะคะอย่าท้ออย่าถอยนะคะกะมื้อนี้เก็บผลไม้บ่ได้นะคะกะถ้าใครที่กำลังกักตัวอยู่นะคะ กักตัวอยู่ พอเขาอนุญาตให้เก็บได้ ตรวจเจอเชื้อแล้วไม่เจออีกนะคะ ก็ไปเก็บผลไม้ได้เหมือนเดิมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เพิ่งจะเดือนต้นเดือนสิงหานะคะ ต้นเดือนสิงหา คุณยังมีเวลาถึงกรกฎานะคะสำหรับแรงงานที่มาเก็บผลไม้นะคะเอ้ยบอกมัวแล้วค่ะ สิงหากันยาจ้ากันยายังเก็บได้อยู่นะคะ กันยายังเก็บได้อยู่ค่ะนะคะ มันยังไม่ใช่ขีดเส้นตายว่าคุณยังเก็บผลไม้บ่ได้นะคะ ยังเก็บได้อยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วใจต้องใหญ่ค่ะ อย่าอ่อนแอไปกับโรคเชื้อโรคนะคะ อย่าคิดว่าอุ๊ยฉันติดแล้ว ฉันต้องตายแน่ๆเลย ฉันต้องคนรังเกียจบ่แม่นจ้ะการติดเชื้อโควิดไม่ใช่เรื่องที่น่ารังเกียจนะคะ ให้เฮ็ดใจใหญ่ๆไว้ค่ะ อย่าไปเศร้าอย่าไปสอยนะคะ อย่าเศร้าสอยเหงาหงอยนะคะ มีกำลังใจใหญ่ๆฮึกเหิมไปนะคะ อนาคตคุณต้องดี คุณต้องคิดแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นแรงดึงดูดให้เขาเจอกับสิ่งดีๆ มีความหวัง มีแสงสว่างบางสั่นเถอะ ชีวิตฉันต้องได้ดีกว่านี้สิ เออ ฉันต้องไปให้ได้สิ ฉันต้องสู้สิ ฉันจะไม่แบบนี้ไม่ได้อย่างประมาณนี้ค่ะ คิดแต่สิ่งดีๆ มันจะได้ดึงดูด สิ่งดีๆมาให้เฮานะคะ อย่าท้อนะคะ สุรดาขอเป็นกำลังใจให้อีหลีค่ะบ่ว่าผู้ใดก็ซ่างนะคะ ลองฟังเรื่องราวของคนที่แย่กว่าเฮานะคะ เราคิดว่าเราแย่สุดแล้วอะเราไปฟังเรื่องราวของคนอื่นเขายังแย่กว่าเราเลยแล้วเขาก็ยังผ่านไปได้อะอะไรประมาณเนี้ยนะคะคือแบบอย่าไปคิดว่าเจ้าของนี่โอ้ยมันสุดๆหลายมันจะตายแล้วอีหยังบ่แม่นจ้ะมันยังมีคนที่แย่กว่าเขาแล้วเขาผ่านมันไปได้อย่างไรเหมือนชีวิตของตัวเองเนี่ยค่ะกล้าพูดได้กล้าเล่าให้ฟังเพราะว่าเราเคยแย่เราเคยมาถึงจุดที่สุดๆแล้วเราก็ผ่านมาได้ ด้วยความภูมิใจค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสุรดาอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าท้ออย่าถอยเด้อค่ะเด้อสู้ไปเด้อค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่นะคะสำหรับวันนี้สุรดาขออนุญาตไปกินข้าวแล้วก็ไปทำงานก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ